เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟก่อน สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราอยู่ในช่องของตองลานออนทัวร์นะฮะวันนี้เราอยู่ที่บ้านถนนนะฮะบ้านถนนนะฮะ แม่สวัสดีค่ะ
ไม่ถูก
ฮะทำไมใส่เกลือทำไม
ไม่ถูก
อยู่ไหน เธอปากที่เดียวว่าเรียกไปแล้วที่
โอเคมันไม่มันไม่
และมดแปลว่าคน อยู่ในช่วงของเราเช็คกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไป รู้สึกยังไงบ้างครับกับการฆ่าไก่วันนี้
คือ สื่อหิวเลือดครับหิวเลือดมากเลยตอนนี้เลย
แต่กูหิวเขา
<laughs> กูหิวเรือ
หาเขาให้กูหิวหาเขาให้กูกินแน่ นะฮะตอนนี้ไก่ของเราก็ใกล้สะเด็ดน้ำแล้ว
เป็ดเป็ดเป็ด
เออเป็ด พาม อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเป็ดตัวผู้ตัวเมียฮะ
ตัวผู้ครับ
เป็ดตัวผู้เราสังเกตได้จากอะไรฮะ
สังเกตโดยปากครับปาก
ดูที่ปากถ้าตัวผู้ปากเป็นไงครับ
ครับ ตัวผู้ปากจะแบนครับ
ถ้าตัวเมียตัวเมียล่ะครับ
ตัวเมียปากจะยาวครับประมาณสิบห้าเซน
อันนี้คือความจริงหรือว่าสาระสาระหรือว่าจจี
ความจริงครับอันนี้เป็นเขาวิจัยออกมาแล้วเป็นตัวผู้ตัวเมียครับโดยเราไม่ต้องดูอวัยวะเราจะดูแค่ปากเอา
ความจริงใช่ไหม เราวิจัยออกมาแล้วนะ อ๋อโอเค
ครับตัวเมียปากยาวสิบห้าเซน
อืม
ตัวผู้ปากแบนครับ
ไหนไหนเดี๋ยวปาดูปากตัวผู้หน่อย <laughs> เลิศนะฮะอันนี้เป็นการฆ่าตัวที่เท่าไหร่ของท่านฮะพ่อ
เป็ดนะ
เออ
โอ้น้ำไม่ชวนเป็ด
จริงเหรอเอาแล้วเธอโยนไปทิ้งทำไมอ่ะ
ดิ่งแล้ว
ไม่ตาย
พอพอต้นระดับนั้น
เทคนิคคือต้องขัดปีกก่อนใช่ไหมท่าน
อันนี้ไปคัดมันไปไปบินไปนะ
แล้วก็ถอนขนทาเหมือนก่อนฉีดวัคซีนไงเช็ดแอลกอฮอล์ก่อน อันนี้นะเราก็อยู่ในถึงขั้นตอนการลวกขนนะฮะแล้วก็เราจะทำการถกขน
แต่ก็สลับนิดนึง
สลัดนิดนึง อ่าขั้นตอนนี้นะครับภาษาเขมรเรียกว่าขั้นตอนอะไรฮะ
นะ
ขั้นตอนนี้
สรอ
สระ
สรอเตีย
สระเตีย
อืม
สระเตียแปลว่าลวกน้ำ
ลูกเป็ด
ลวกเป็ดอ่ะเป็ดภาษาเขมรว่าอะไรนะฮะ
เตีย
เตีย
สรอดัก
สระดักดักภาษาภาษาปากีสเหรอฮะ
นะครับอันนี้เป็น
อ่าส่วนน้ำที่เราใช้ใช้น้ำอุณหภูมิที่เท่าไหร่ฮะอุณหภูมิห้องอยู่ อุณหภูมิของน้ำ
สามร้อยองศา
สามร้อยองศา
อืมอันนี้เป็นอุณหภูมิเบื้องต้นนะครับ
จริงๆถ้าถ้าน้ำต่ำกว่าสามร้อยองศานี่จะทำให้เป็ดเป็นไงฮะ
เป็ดแข็ง
เป็ดจะแข็ง
แข็งตัวขึ้น
แข็งตัวขึ้น ถ้าเกินล่ะฮะถ้าเกินสามร้อยองศา
ฮะ
ถ้าเกินกว่าสามร้อยองศา
ก็เป็ดก็จะอ่อนตัวลง
โอ้นึกว่าจะสุกเลย ต้มไปคือคือสุกเลย
เอาขอเลือดเสร็จแล้วครับนี่นะครับ
ขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นเป็ดบินนะครับ
เลิศ
สลัดนิดนึงนะครับเพื่อให้ขนหลุด
โอเคฮะ คนคน ถอนง่ายไหมฮะ
ง่ายครับ
ถอนไปแล้วจะเหลือประมาณกี่กิโลนี่ตัวเป็ด
น่าจะได้ประมาณตัวละโลครึ่ง
จริงเหรอ
ครับ
ไหนว่าลวกแป๊บเดียวทำไมกลับไปกลับมาสามสิบแปดรอบแล้ว
ไอ้นี่มันหนา
อะไรนะฮะ ร้อนมือไหมฮะ
ขน
นะฮะตอนนี้นะครับเป็ดของเราก็เริ่มจะเป็นตัวแล้วเชนเทรนนะฮะ ต่อไปเราจะเข้าสู่ขั้นตอนอะไรครับท่าน
ขั้นตอนการร่นไฟครับ
ลนไฟนะฮะ
แล้วก็มา
เราจะลนไฟเพื่ออะไรคะ
เพื่อ ไม่ให้มีขนครับขนแซม
อ่าเพื่อไม่ให้มีขนแซมนะฮะ ถือว่าเป็นการทำความสะอาดผิว
ครับ
ของเป็ดเราอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ตอนนี้สภาพเป็ดที่เราได้นะฮะจากที่ท่านผู้ชมเห็นตัวใหญ่ๆเมื่อกี้นะฮะก็จะเหลือตัวเท่านี้เองโอ้โห ท่านผอเราเก่งมากฮะ ทำไก่ได้ทำเป็ดได้ขาวสะอาดมากเลยนะฮะ
ไอ้เป็นเป็ดชุบแป้งครับสาขาว
เป็ดชุบแป้งทอดนะ ตอนเดี๋ยวเราเราไปดูขั้นตอนการลนไฟกันได้เลยฮะนะคะหลังจากที่เราขัดช่วงไปเมื่อกี้นะคะขั้นตอนไปนี่ฮะอันนี้ก็เป็นช่วงของการเป็นไงครับท่านชำแหละใช่ไหม
เป็นช่วงของการถลกหนังครับ
ถลกหนังชำแหละ
ถลกหนังเพื่อเอาหนังไป ไปทอดนะครับเป็น signature ทางร้านของเรานะครับ
นะฮะอันนี้คือเป็นการชำแหละเรียบร้อยนะฮะโดยเชฟผอต้นนะฮะ
อืมนะครับ
ทำเซียนมากเลยฮะเก่งมากไม่รู้ลูกหลานใคร
ใครใครอยากชิมมาเลยนะครับ
ที่ไหนฮะ
ทางเพจของตองลาน Channel ก็ติดต่อได้เลยนะครับอ่า
เออนะฮะ อันนี้ก็เป็นเชฟในการคั่วอะไรนะฮะเครื่องแล้วนะฮะ อันนี้คั่วอะไรฮะ
หอม
ขอหอมได้ไหม
ได้
เลิศ
ได้หอมไหม
เฮ้ยวันนี้มาในกางเกงเขียวเสื้อเหลืองแต่งตัวได้จ้าบมากเลย
อันนี้นะตีมตีมตีมอะไรนะตีมตีม
เตรียมเตรียมอะไรนะชมทุ่งเทพศิรินเขียวเหลือง
นะตีมทุ่ง นั่นแหละ
เขียวเหลืองเทพศิรินนะฮะ อันนี้แค่
บอกบอก
คั่วหอมก็น่ากินแล้วฮะ
แต่ถ้าคั่วพริกล่ะ
น่ากินเหมือนกันน่ากินอ่ะ เธอทำไมน่ากินจังเลย
เฮ้หอมอ่ะ
ไม่เธออะ
무궁화 꽃 이 피었습니 다.
ไม่ใช่อยากรู้แต่อยากเอง ครับติดต่องานเลย
ตอนนี้เราก็กำลัง
무 궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습 니 다.
ตอนนี้เรากำลังทำสถิตินะฮะว่าเป็ดหนึ่งตัวเราจะใช้เวลาชำแหละกี่นาทีนะฮะ
น่าจะนานพอสมควรครับเนื่องจากมีดไม่คมเลยครับ
มีดของเรานะฮะตั้งแต่สมัยศึกบางระจันนะฮะ
ไปย่างเป็นสาว
ยังคงเป็นสาวอีกหรือเปล่า
ลอย บะลิงตีครับตีนะ
อันนั้นต้องคั่วตรงไหนนะ
ตีละตีบะลิงตีบุกเครื่องพ่อตีติดคมอยู่ตัวนะ
วันนี้ตามติดชีวิตตองลานฮะวันนี้ตองลานมาที่หมู่บ้าน
ตีบ้านตีละเป็ดเป็ด
ของผู้ชายของเรานะวันนี้เราก็มาถึงแล้ว เรา มีเมนูของเราเขาต้อนรับแขกเราด้วยเมนู
พวกกันเนาะบุกโอ้ยังยังบุกเครื่องบุกผ่านจูเลย
ลาบเป็ดนะฮะ ลาบเป็ดยโสเป็นหมดเธออันนี้ลาบเป็ดอะไร
แต่อุดำ
ลาบเป็ดบุรีรัมย์ นะฮะเชฟของเราวันนี้นะฮะผันตัวจากผู้อาหารนะฮะตกอับตอนนี้เพราะว่าโรงเรียนออนไลน์เยอะนะคะเลยหมั่นไส้ลาออกไม่มีอะไรทำก็เลยมาเป็นเชฟลาบเป็ดนะฮะ
นี่
เก่งมากเลยไม่รู้ดูดิ
จุดนะจุดนะ
การทำของเขาดูแบบ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เซียนมากนะฮะ ประสบการณ์การชำแหละเป็ดนะฮะเมื่อก่อนนะฮะ
ปุ๊บ
เขาชำแหละขายอยู่ที่ตลาดทองนะฮะ
ตลาดนะ
ตลาดทอง ตลาดทองมีเป็ดขายไหม
นี่
เออนั่นแหละ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไง
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะ อันนี้เป็นขั้นขั้นตอนการสับแล้วนะฮะ
ตัดต้นด้วย สักสองไหม สักสอง
สองคือ
สองขวดนะสองลัง สองลังเลยบ้องเอามา
ได้พอดีฉัน
สองไหมไม่ไม่กัน
กินเบียร์นะได้แต่ไม่ อันนี้อันสวัสดีค่ะอันนี้ทำอะไรอยู่คะ
อ่าตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่กระบวนการคัดกรองเลือดนะครับเลือดเป็ดนะครับถ้าอ่านะครับถ้าเราไม่ได้กินก็แปลว่าเราไปไม่ถึงอุบลนะครับเราอยู่แค่บุรีรัมย์แต่วันนี้เราจะพาผู้ชมนะครับทุกท่านไปอุบลกันนะครับ
สกอร์ เลิศ เลิศ
อืม
เลิศต้องซื้อตัวไหมฮะ
อ่าต้องซื้อตัวครับแต่ห้ามไปไกลนะครับค่ำคืนนี้ให้อยู่แค่อุบลพอครับไม่ให้ไปหนองคายนะครับ
เลยไปหนองคายไม่ได้นะ
อ่าไปไม่ได้ครับหนองคายวันนี้นะครับ
โอเคอันนี้ใช้อะไรในการขยี้ฮะ
ใช้ใบใช้ต้นตะไคร้ครับผม
อ๋อทำไมถึงต้องใช้ต้นตะไคร้ฮะ
เพื่อดับเพื่อดับกลิ่นเล็กน้อยนะ
ดับกลิ่นเล็กน้อย
อ่าดับกลิ่นคาวดับกลิ่นหวาน
โอเคฮะแล้วใช้ใบถ้าไม่มีตะไคร้ใช้ใบอะไรแทนได้บ้างฮะ
นะครับก็ใช้มือเลยครับ
มือเลย
อืม
แล้วดับกลิ่นคาวได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ชัวร์เลยครับ
เลย
ห้าห้า
งั้นทำไมไม่ใช้มือตั้งแต่แรกเลยคะใช้ตะไคร้ทำไม
แต่ใช้เพื่อดับกลิ่นครับเพื่อดับกลิ่นเพื่อให้ให้เลือดมันแตกออกมาเป็นน้ำครับอืมถ้าเราใช้ถ้าเราใช้มือก็จะเป็นก้อนนะครับอืมไม่นี่
โอ้ เลิศเลิศไหมฮะ อ๋อ โอเคเลือดพอไหมฮะ
พอครับให้พอก็เลือดอ่าเชฟก็ได้ครับ
โอเค นะฮะตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับ ลาบเป็ดของเราโดยเชฟต้นนะฮะ
อ่ะนี่
เลิศ เลิศเลิศ
อืมนะครับ
อันนี้เป็นอะไรฮะเชฟ
อันนี้เป็นน้ำซุปครับเอาไว้ซดนะครับ
อันนี้ได้จากส่วนไหนของเป็ดครับไปต้มน้ำซุป
ในส่วนซี่โครง
ซี่โครง
นะครับกับกระดูกนะครับของเป็ดนี่เป็นการเสริมนะครับแคลเซียมไปในตัวนะครับของเรา
น่าดื่มมาก
กินมากิน
รสชาติเป็นไงบ้างท่าน
อ่ารสชาตินะครับอ่ารสชาติแบบถ้าเราไปตามโรงแรมหรูนะครับเทียบกันได้เลยนะครับนี่
เลิศ
อืมท่านต้องมาชิมเองนะครับ
วันนี้นะฮะเรามาโดยเจ้าภาพนะ เฮียฟงของเรานะฮะป่าฟงเพื่อนผอนะฮะ ต้อนรับเราดีมากนะฮะโดยเป็ดหนึ่งเล้านะฮะแต่เราจับได้แค่สองตัว
เนื่องจาก
เนื่องจาก
เนื่องจากอะไรครับ
ไล่ตะครุบไม่ทันไง
ยายยายจานจุหมดนะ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 
เดี๋ยวเราจะชิมกันนะ
นะนะนะ ขอสีใบบนช้อน
เอาข้าวมาให้ผู้ชายกินนะคะ สู้ๆนะ
ครับ
กินให้อิ่มนะ
ครับ
กินให้อิ่มนะบ๊ายบายน่ารักอะ